สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับที่สรุปข่าวประจำวันที่ 28 เดือน 1 ปี 2566 ขอคนละ 1 ไลค์ 1 การกดติดตามคนละ 1 คอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมว่าคิดเห็นประการใดกับข่าวในวันนี้ ท่านผู้ชมครับสำหรับคอนเทนต์สรุปข่าวในวันนี้นะครับจะมี press con preview ความพร้อมก่อนเกมนะครับที่แมนยูไนเต็ดจะลงทำศึก FA คัพรอบ 4 เจอกับเรดดิ้งมีโอกาสที่เจดอนซานโชจะได้มีส่วนร่วมนะฮะ จะเป็นตัวจริงเลยหรือว่าเป็นตัวสำรองเนี่ยรอติดตามรับชมกันได้เลย เพราะว่าเทนฮากบอกแล้วว่านะตอนนี้ซานโช โอเคขึ้นเยอะมากๆนะครับ โอกาสที่จะได้อยู่ในทีมเนี่ยเป็นไปได้สูงมาก แล้วก็เดี๋ยวเรานะครับจะแถมเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะไปให้ อาจมีดีลเซอร์ไพรส์ตลาดมกราคมของแมนยูอาจจะยังไม่จบลงให้จับตาวัน deadline ดีๆอาจมีดีลเซอร์ไพรส์ในตำแหน่งกองกลางยูริตีละมัน ก่อนอื่นเลยนะครับมากันที่ต้นคลิปนะฮะขอแสดงความยินดีกับน้องอามัดเดียโลด้วยล่าสุดรับรางวัล EFL Young Player of the Month แล้วก็ PEA Player of the Month โอ้โหได้2รางวัลเลย ประจำเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับยินดีกับน้องอามัดด้วยและนี่เป็นสถิติ stat ของอามัดเดียโล ที่ถูกยืมตัวไปอยู่กับทีมซันเดอร์แลนด์ ฉายาเนี่ยถ้าเกิดผมจำไม่ผิด ทีมแมวดำนะฮะซันเดอร์แลนด์ อามัดเดียโลถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆในการถูกส่งไปยืมตัวกับทางซันเดอร์แลนด์ถ้าเกิดผมเป็นน้องอามัดผมไม่กลับแมนยู ผมจะหาโอกาสลงเล่นอยู่ที่ซันเดอร์แลนด์ระยะยาวเลยนะเพราะว่า ไหนๆผลงานก็ดีแล้วว่ะ นะตอนนี้สามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วเป็นตัวหลักเป็นตัวแบกเลยก็ว่าง่ายๆเกมรุกทางฝั่งขวาเนี่ยโหซันเดอร์แลนด์จี๊ดจ๊าดมากๆมีอามัดเข้าไปเพิ่มเรื่องของเทคนิคความทะลุทะลวงริมเส้นชิง one-two แถมมีลูกยิงไกลด้วยซ้ายอีก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมเป็นอามัดนะผมไม่กลับแมนยูแล้วผมเล่นต่อที่ซันเดอร์แลนด์นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดน้องจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองหลังจากจบฤดูกาลนี้ เฮ้ยคิดว่าตัวเองไปเก็บเวลดีมากพอและที่จะสามารถกลับมาเบียดแย่งตำแหน่งของอันโตนี่ริมเส้นฝั่งขวาก็เดี๋ยวรอดูกันว่า น้องจะตัดสินใจอย่างไรนะครับแต่ปัจจุบันในผลงานดีมากถือโอกาสนี้พูดเยอะๆแล้วกันเนาะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้กล่าวถึงอามัดเท่าไหร่ เป็นนักเตะคนหนึ่งที่ถูกส่งไปยืมตัวแล้วก็ผลงานดีมาก ลูกกรอกขนองอีกคนหนึ่งที่ถูกส่งไปยืมตัวอยู่กับทีมอื่นนะครับนั่นคือชารีซาเวตนี่ก็ล่าสุดเพิ่ง official ไป ย้ายไปอยู่กับฟอเรสต์กรีนด้วยสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นนี้ โชคดีนะน้องตั้งใจเล่นไอ้หนุ่มสุดหล่อตอนมาที่ประเทศไทยเนี่ยโอ้โหผมเป็นผู้ชายนะผมจะคิดว่าชาลีซาเวตนี่หล่อเลย สาวๆนี่กรี๊ดกันยับเลยนักเตะคนหนึ่งที่มีโอกาสถูกปล่อยยืมตัวนะครับนั่นคืออีลังกาข่าวจาก ESPN เอริกเทนฮากอนุมัติการปล่อยยืมตัวอีลังกา ออกจากทีมแล้วนะครับด้วยสัญญายืมตัว ก็มีข่าวกับดอร์ทมุนด์แล้วก็เอเวอร์ตันจริงๆก็มีข่าวกับ PSV ด้วย แต่ผมยึดจาก ESPN นะเขาบอกว่าดอร์ทมุนด์มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ เทนฮากจะพิจารณาจากโอกาส ในการที่อีลังกาย้ายไปอยู่ทีมไหนแล้วจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แล้วก็คำนึงถึงสภาพแวดล้อมด้วย เขาเรียกว่าถ้าเกิดปล่อยเด็กออกไปเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของโอกาสในการได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วก็สภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมหมายถึงอะไรความกดดันถ้าเกิดย้ายไปอยู่ดอร์ทมุนด์เนี่ยความกดดันมันดูจะน้อยกว่าเอเวอร์ตันเนื่องจากเอเวอร์ตันสถานการณ์ณปัจจุบันกำลังลุ้นหนีตกชั้นแล้วก็เพิ่งปลดแฟรงค์แลมพาร์ดไปด้วย ดังนั้นนะครับโอกาสที่ดอร์ทมุนด์ เทนฮากจะ อนุญาตให้ได้ตัวอีลังกาไปเนี่ยมีสูงมาก แต่เดี๋ยวนะครับต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วอีลังกาจะถูกปล่อยยืมตัวออกไป แล้วได้ไปอยู่ทีมไหนรอตามข่าวกันได้ต่อเลยนะครับ หลังจากนี้นะฮะจนกว่าจะ ปิดตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคม มากันที่ดีลขาเข้าบ้างแต่น่าจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ฤดูร้อนนะครับในตำแหน่งของแบ็คขวานานๆทีได้อ่านข่าวแบ็คขวาสักทีหนึ่ง <laughs> มีน้อยมาก นี่ล่าสุดตัวที่ยังอยู่นะดาโล ข่าวเขาบอกว่ากำลังเจรจาเรื่องของสัญญาฉบับใหม่แต่ยังไม่เสร็จสิ้นสักทีหนึ่ง ส่วนวาบิซาก้าเทนฮากก็จะเก็บตัวไว้นะฮะจนจบฤดูกาลนี้ฟอร์มการเล่นก็ดีขึ้นมาแล้วก็ดาโลแม่งเจ็บด้วยไม่ฟิตสักที ก็เลยต้องใช้งานเดอะสไปดี้นี่แหละ ทีนี้ในดีลขาเข้า ข่าวจากแมคาโต้นะครับ สื่ออิตาลีนะฮะเรนข่าวบอกว่าเอเย่นของดุมฟี่ได้มีการพูดคุยกับหลากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยมีข่าวด้วยก่อนหน้านี้ อินเตอร์มิลานนะครับต้องการค่าตัวของดุมฟี่ ในช่วงซัมเมอร์ฤดูร้อนตลาดใหญ่ไม่ต่ำกว่า 40 ล้านยูโร ท่านผู้ชมอยากได้ดุมฟี่หรือเปล่าครับสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะ มากันที่พาดหัวข่าวหลักในคลิปนี้นะครับเรื่องของตีละมองหรือว่าตีละมันแล้วแต่คนจะเรียกผมเรียกตีละมันแล้วกันติดปาก รายงานจากน้าเบนจาคอบนะฮะ นักข่าวของ CBS Sport น้าเบนจาคอบถ้าเกิดเป็นสายข่าวแมนยู ความน่าเชื่อถือเนี่ยกลางๆนะ ไปทางค่อน gossip อันนี้ก็ต้องกรองเหมือนกันนะครับ น้าเบนจาคอบบอกว่า ณตอนนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีสัญญาณชัดเจนนะ ว่าจะเกิดการเซ็นสัญญาในช่วงวัน deadline ที่ไม่คาดฝันหรือไม่ แต่ถ้าเกิด จะให้ผมพูดข้อมูลที่มี ขอให้พวกคุณคอยจับตาดูว่าเอริกเทนฮาก จะทำการตัดสินใจคว้าตัวยูริตีละมันกองกลางวัย 25 ปีของเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมก่อนปิดตลาดหรือไม่ ให้คุณจับตาดูตีละมัน ในดีลย้ายไปอยู่แมนยูไนเต็ด ในเวลานี้ผมยังไม่เห็นว่ามันจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะ ก็ต้องมารอดูว่าเอริกเทนฮากจะทำให้พวกเราอะเซอร์ไพรส์ หรือไม่ อันนี้เป็นข้อมูลจากน้าเบนจาคอบ สัญญาปัจจุบันของตีละมันจะหมดลงในช่วง 6 เดือนข้างหน้า เลสเตอร์ซิตี้อาจจะพิจารณาปล่อยด้วยค่าตัวที่ไม่สูงมากนัก ตัวเลขตั้งแต่ 15-20 ล้านปอนด์อาจเป็นไปได้ แต่ถามว่าแมนยูเนี่ยมีตังค์ไหม 15 ล้านปอนด์นี่ยังยากเลย <laughs> แต่ถ้าเกิดแมนยูเนี่ยยืมตัวมาก่อนพ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาด จะทำการดูแลค่าเหนื่อย ตลอดระยะเวลาที่ตีละมันมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด ถ้าเกิดเล่นดี เดี๋ยวจะซื้อขาดอะไรแบบเนี้ย หาทางคุยหาทางทำข้อตกลงผมดูทรงแล้วนะอาจจะใช้คำว่าอาจจะเป็นไปได้ ซึ่งรายงานของเบนจาคอบนะครับมันจะไปสอดคล้องกับ รายงานของฟาบริซิโอโรมาโน่ นะครับบอกว่ายังมีโอกาสที่แมนยูไนเต็ดจะสามารถดึงตัวนักเตะเข้ามาร่วมทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดมกราคมนี้ โดยเฉพาะกองกลางคือตำแหน่งที่เป็นไปได้มากที่สุด เทนฮากต้องการให้ฝ่ายซื้อขายของสโมสรเตรียมความพร้อมในช่วงท้ายตลาดนะ ถ้าเกิดมันมีดีลที่สามารถเป็นไปได้เนี่ย ดึงตัวเข้ามาได้ ก็จงเร่งทำนะครับจงเร่งเสริมความแข็งแกร่ง ตีละมันเนี่ยเอาตรงๆนะฟอร์มการเล่น ถือว่า drop ลงไปจากแต่ก่อนเยอะนะครับตีละมันช่วงเนี้ย แต่ถ้าเกิดแมนยูจะพูดถึง เรื่องของการดึงนักเตะเข้ามาช่วยเหลือทีม เพิ่มขุมกำลังเชิงลึกในตำแหน่งกองกลางหาคนมาลงเล่นแทนที่ของคริสเตียนอีริกเซนและตีละมันสามารถเล่นตำแหน่งตรงนั้นได้เล่นเป็นมิดฟิลด์คู่กลางได้เพราะฉะนั้นนะครับต้องรอดูว่า วัน deadline นะฮะตลาดซื้อขายนักเตะมกราคมเอริกเทนฮากจะทำให้เด็กผีเซอร์ไพรส์ด้วยการเสริมทัพอีกสักคนหนึ่งหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าผมจามมาประมาณ 3-4 รอบแล้วเนี่ย <laughs> ผมเป็นหวัดนะครับเสียงมันเลยอาจจะแบบว่า ดูขึ้นจมูกหน่อยนะ โอ้ยช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อพี่น้องคนดูบอกมึงอะอาม มากันที่บทสัมภาษณ์ของพี่ม้าเวคฮอสกันบ้าง ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าณตอนนี้มีความสุขมากๆกับโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ที่ได้ย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และพร้อมสู้เพื่อโอกาสในการได้เซ็นสัญญาระยะยาวถาวรกับปีศาจแดง พี่ม้าโย่งบอกว่า แน่นอนอยู่แล้วนะ ผมต้องการอยู่ต่อที่นี่แบบถาวรเลย แต่เราอะต้องอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันก่อน ในเวลานี้ มันเป็นการยืมตัวระยะสั้น ผมได้มีโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต กับการเล่นสโมสร ที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ดังนั้นสิ่งที่ผมต้องทำ คือทำหน้าที่ในสนามให้มันดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะสามารถทำได้ ทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวผมเอง และผมต้องคว้าโอกาสนั้นให้ได้ พี่มาโยงนะฮะเวคอร์สต้องการอยู่ที่แมนยูระยะยาวนะ อย่างที่ผมเคยพูดไว้ในไลฟ์สดหลังเกมนะครับว่าถ้าเกิดเรามองเวคอร์สว่าบทบาทของเขาอ่ะเป็นกองหน้าตัว rotation เป็นกองหน้าตัวสำรองเป็นอะไร ถ้าเกิดมองแบบนี้ผมว่าน่าสนใจนะ ยังไงซะในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แมนยูก็ต้องลงตลาดซื้อ big deal ซื้อกองหน้าตัวเป้า แฮร์รี่เคนโอซิมเฮนวลาโควิดเซสโก้หรือว่าจะเป็นคนอื่นที่ อาจจะมีรายชื่อนะครับโผล่มาหลังจากนี้ คือยังไงซะเราจะซื้อ big deal อยู่แล้ว แต่มันก็ต้องมีกองหน้าตัวสำรองไง มาซิยาโอกาสได้อยู่ต่อเนี่ยยากมากดูจากเรื่องของสภาพร่างกายนะครับเอริกเทนฮาก ผมว่านะ ได้ไปต่อกับทีมยากมากอันนี้ส่วนตัวนะครับเรื่องของมาซิยาว โอเคเราซื้อกองหน้าตัวหลักตัวจริงเข้ามาที่เป็น big deal อะ แล้วเราก็หากองหน้าตัวสำรองไว้สักคนหนึ่งถ้าเกิดเวคฮอส เขาพอใจนะครับกับบทบาทนี้ คุยแบบว่าดีๆอ่ะ เรื่องของโปรเจกต์แผนงานบทบาทของตัวเองแบบชัดเจนผมว่าตัวเขาน่าจะสนใจอยู่นะครับ อันนี้ก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะฮะในอนาคต ล่าสุดก็สามารถปลดล็อกทำประตูแรกได้แล้วนะครับหวังว่าประตูที่2ประตูที่3จะตามมาเร็วๆนี้ เรื่องของ passion character เนี่ยดีมากเป็นสไตล์ของนักสู้กล้ามีเรื่องเมสซี่อ่ะแล้วก็ เป็นคนที่ pressing ดี ขยัน เก็บบอลในแดนหน้าเล่นลูกกาอากาศดีนะครับแล้วก็ส่งบอลเนี่ยนัดที่แล้วนะครับ20ครั้งแรกนะ20ครั้งแรกในช่วงครึ่งแรกวันเจอฟอเรสต์แกส่งบอลไม่พลาดเลยครับสักครั้งเดียว คือส่งบอล20ครั้งเนี่ยให้เพื่อนส่งไม่พลาดเลย ถ้าเกิดจูนไปเรื่อยๆเนี่ย อาจจะเล่นดีขึ้น แต่ว่าเราก็อย่าได้คาดหวังว่าเขาจะต้องยิงทุกนัด อาจจะมีบางนัดที่เล่นไม่ออกอาจจะมีบางนัดที่เป็นตัวสำรอง ก็คิดซะว่ามาเพื่อช่วยเหลือทีมนะครับประมาณนี้นะเรื่องของเวคคอร์สบทสัมภาษณ์ press conference ก่อนเกมนะครับเรื่องของเจดอนซานโช นักข่าวก็ถามว่าณตอนนี้เนี่ยคุณมีทีมที่แข็งแกร่ง เจดอนซานโชล่ะเขาพร้อมแล้วหรือยังเทนฮากบอกว่า เขาซ้อมกับทีมแล้วนะเราต้องรอดูกันว่าเขาจะได้มีส่วนร่วม ในเกมที่พบกับเรดดิ้งไหม เขาดีขึ้นเรื่อยๆเขามีพัฒนาการที่ดี ลอยทำการตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากการซ้อมในวันนี้ นักข่าวก็ถามจี้ว่า งั้นเขามีโอกาสได้ลงเล่นใช่ไหมล่ะ เทนฮากก็ตอบเลี่ยงๆว่า กำลังค่อยๆกลับมานะสำหรับซานโช เขาก็กลับมาซ้อมแล้ว ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าเขาพร้อมที่จะลงแข่งแล้วหรือยังเทนฮากก็ยิ้มนะครับ ยิ้มแบบนี้นี่ ตัวสำรองก็ยังดีนะอยากเห็นลงเล่นแล้วและเทนฮากก็พูดถึงฟากุนโดเปริสตี้ด้วยนะครับว่า เราจะได้เห็นว่าเปริสตี้เนี่ยมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งมีการเคลื่อนที่ที่ดีมีความเร็วไปกับบอลได้ดี ผมอยากเห็นเขานำคุณสมบัติที่พร้อมเหล่านั้นมามีบทบาทภายในเกม อยากเห็นเขานำคุณสมบัติ ที่มันพร้อมเหล่านั้นน่ะไอเรื่องของการเคลื่อนที่มีความเร็วไปกับบอลได้ดี เข้ามามีบทบาทภายในเกม จะได้เป็นตัวเลือกที่แตกต่างระหว่างอันโตนี่กับเปลิสตี้ พูดแบบนี้เนี่ยนั้นหมายความว่า หลังจากนี้จะให้โอกาสฟาคุนโด เยอะๆแล้วใช่ไหมครับ ฟาคุนโดจะนำคุณสมบัติมามีบทบาทในเกมได้ยังไงล่ะในเมื่อช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ได้ลงเลย เทนฮากบอกว่า เราจำเป็นต้องมีผู้เล่นที่หลากหลาย จังหวะที่เขาคอสบอลไปให้เวคคอร์ส มันเป็นการเปิดบอลที่ดีจริงๆนักข่าวก็ตีความว่าจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดนั่นหมายความว่าฟาคุนโดเปริสตี้ จะไม่ถูกปล่อยทีมไหนยืมตัวแล้วในตลาดรอบนี้ ประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจใน press con นะครับนักข่าวก็ถามว่าวาบิซาก้ากับไทเรลมาลาเซียสองคนเนี้ย ได้รับเครดิตมากพอแล้วหรือยังสำหรับสิ่งที่พวกเขาทั้งคู่ทำในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วความพร้อมอื่นๆล่ะดาโลกับลูกชอเนี่ยพร้อมลงเล่นไหม เทนฮากก็ตอบว่าอารอนกับไทเรลเนี่ยเอาสองคนนี้ก่อน ทำผลงานได้วิเศษมากๆในเวลานี้พวกเขาทั้งคู่เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆในเกมเมื่อวันพุธ back four ทำหน้าที่ได้วิเศษเรา happy กับขุมกำลังที่เรามี และนี่แหละคือสิ่งที่พวกเราต้องการเมื่อคุณลงเล่น10นัดในจำนวน30วันผมต้องการให้ squad depth เนี่ยมันใหญ่ๆแล้วก็ squad depth ใหญ่ๆผมต้องการให้ squad depth เนี่ยมันใหญ่นักเตะทุกคนพร้อมลงเล่น ส่วนดาโล ในนัดนี้เขาจะยังไม่พร้อมลงเล่นนะเขายังไม่ฟิตเลยส่วนลูกชอ ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามเขาจะได้มีส่วนร่วมไหมต้องรอดูว่าการซ้อมของเขาจะเป็นยังไงหลังจากจบ session ล่าสุดและนี่คือ11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับในเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเรดดิ้ง FA คัพรอบ4โกผมว่าเป็นพี่แจ็ค อยากเห็นฝีไม้ลายมือของแกบ้าง น่าเป็นพี่แจ็คได้ลงเล่น คู่เซนเตอร์นะครับเป็นแม็กควาย นัดที่แล้วนะฮะไม่ได้มีส่วนร่วมเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบโควต้าในศึกคาราบาวครับ แล้วก็ผมเห็นสโมสรเนี่ยปล่อยรูปแม็กควายออกมา อาจจะเป็นการบอกในๆว่าเนี่ยแหละแม็กควาย จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริง จะได้ลงมาโชว์ของนะ เอาดีๆนะแฮร์รี่ จับคู่กับวิกตอร์ลินเดเลิฟแล้วกัน น่าจะเป็นคู่หูนะฮะ แม็กเลิฟ แบ็กซ้ายเป็นมาลาเซียผมว่าชอเนี่ย นายเก็บไว้ลงฟอเรส แบ็กซ้ายมาลาเซียครับแบ็กขวาเป็นวาบิซาก้า มิดฟิลด์คู่กลางนะครับ อยากให้พักบูโน่กับอีริกเซนนะ โดยเฉพาะอีริกเซนเนี่ย ไม่ควรถูกส่งลงสนามเลยครับให้พักไปเลย ผมเดาว่าคาเซมิโร่ ลงประคองน้องๆก่อนจับคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่โดยมีเฟสเป็น playmaker พักบูโน่บ้าง นัดล่าสุดเนี่ย ขาขวิดแล้วนะฮะล้ามาก โอเคเป็นคาเซมิโร่แม็กโทมิเน่แล้วก็เฟสปีกซ้ายเป็นกานาโชครับปีกขวาเป็นฟาคุนโดเปริตตี้หน้าเป้าเป็นพี่มาโย่งเวคฮอสถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับและฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ คืนนี้มีหลังเกมเหมือนเดิมนะฮะ เจอกันนะครับโอ้โหอยู่ยาวๆวัยรุ่นขอบตาดำ ใครที่ ไม่ได้ดูเกมนะครับสามารถแวะมาทักทายกันได้นะฮะตอนเช้าผมอยู่ถึงประมาณ6 โมงกว่าๆนะฮะ ส่งทุกท่านไปทำงาน เจอเรดดิ้งก็ต้องชนะแล้วล่ะครับนะฮะถ้าเกิดชนะไม่ได้เนี่ยน่าผิดหวังมากๆเป็นเกมเรียกความมั่นใจแล้วก็หวังว่าบรรดาตัวสำรอง เด็กดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสในเกมนัดนี้จะทำผลงานได้น่าประทับใจนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายจุ๊บๆ